ในโลกของรถถังรบไม่มีรถถังรุ่นใดที่มีตำนานยาวนานเท่ากับ M60 Patton อีกแล้วเปิดตัวในช่วงสงครามเย็นและออกแบบมาเพื่อต่อกรกับรถถังของโซเวียต M60A3 เป็นรุ่นที่ได้รับการยกระดับและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นรถถังที่มีความแข็งแกร่ง เชื่อถือได้และสามารถปรับตัวให้เข้ากับสงครามยุคใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยมแม้จะผ่านมานานกว่า 60 ปีแต่ในปี 2026 M60A3 ก็ยังคงประจำการอยู่ในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยด้วยเหตุผลที่สำคัญคือราคาที่ถูกความทนทานและประสิทธิภาพที่ยังไม่ตกยุค M60A3 ถูกผลิตโดยบริษัท Chrysler Defense ซึ่งพัฒนามาจาก M60 และ M60A1 โดยยังคงใช้ปืนใหญ่ M68 ขนาด 105 มิลลิเมตรแบบเกลียวซึ่งมีความสามารถในการเจาะเกราะและยิงระเบิดแรงสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่ทำให้รุ่น A3 แตกต่างจากรุ่นก่อนคือระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัยขึ้น รวมถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ คอมพิวเตอร์บอลลิสติก และระบบตรวจจับภาพความร้อน ขุมพลังของ M60A3 คือเครื่องยนต์ดีเซล Continental AVDS 1790-2 แบบ V12 ระบายความร้อนด้วยอากาศพร้อมเทอร์โบคู่ให้กำลังประมาณ 750 แรงม้าทำความเร็วได้สูงสุด 48 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ 20-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นที่ขรุขระ แม้จะไม่เร็วเท่ารถถังสมัยใหม่ แต่ก็เพียงพอสำหรับการปฏิบัติภารกิจในช่วงเวลานั้น ระบบกันสะเทือนแบบทอชั่นบาร์และสายพานที่กว้าง ทำให้รถถังคันนี้สามารถเคลื่อนที่บนภูมิประเทศที่ยากลำบากได้อย่างน่าประทับใจ เกราะของ M60A3 เป็นแผ่นเหล็กแบบผสมแม้จะไม่มีเกราะคอมโพสิตหรือเกราะระเบิดแบบรถถังยุคใหม่อย่าง M1 Abrams หรือ T90 ของรัสเซียแต่ก็ยังมีประสิทธิภาพในยุคนั้น ตัวป้อมปืนและตัวถังมีการออกแบบลาดเอียง เพื่อช่วยเบี่ยงเบนวิถีกระสุนลูกเรือสี่นายประกอบด้วยผู้บังคับการพลยิงคนบรรจุกระสุนและพลขับมีพื้นที่ภายในที่ค่อนข้างกว้างเมื่อเทียบกับรถถังร่วมยุคทำให้สามารถปฏิบัติงานต่อเนื่องได้นานขึ้นโดยไม่เหนื่อยล้า ด้านอาวุธ M60A3 ใช้ปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตร พร้อมปืนกลร่วมแกน 7.62 มิลลิเมตร และปืนกลหนัก M85 ขนาด 12.7 มิลลิเมตร ที่ติดตั้งอยู่บนหอคอยผู้บังคับการ สามารถจัดการเป้าหมายได้ทั้งรถถังเบา ยานพาหนะอ่อนหรือแม้แต่เครื่องบินโจมตีระดับต่ำ รถถังสามารถบรรจุกระสุนหลักได้ประมาณ 63 นัด และกระสุนปืนกลอีกหลายพันนัดทำให้สามารถอยู่ในสนามรบได้นาน จุดเด่นอีกอย่างของ M60A3 คือระบบตรวจจับภาพความร้อน VSG-2 ที่ช่วยให้ผู้บังคับการและพลยิงสามารถตรวจจับและทำลายเป้าหมายในเวลากลางคืน หรือในสภาพแวดล้อมที่มีควันหรือหมอกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบวัดระยะด้วยเลเซอร์ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการยิง โดยการส่งข้อมูลเข้าสู่คอมพิวเตอร์ควบคุมการยิง ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากในการยิงเป้าหมายเคลื่อนที่หรือยิงขณะรถเคลื่อนที่ แม้จะมีอายุการใช้งานยาวนาน M60A3 ก็ยังถูกใช้งานอยู่ในหลายประเทศ เช่น อียิปต์ ตุรกี จอร์แดน ไต้หวัน และประเทศไทยสำหรับกองทัพบกไทย M60A3 ยังคงเป็นส่วนสำคัญของกำลังรบทางเกราะ แม้จะเริ่มมีการจัดหารถถัง VT4 จากจีนเข้ามาเสริมแล้วแต่ M60A3 ก็ยังใช้งานได้ดีในภารกิจสนับสนุน การฝึกอบรมและการลาดตระเวนตามแนวชายแดน ประเทศไทยได้รับ M60A3 ครั้งแรกในช่วงทศวรรษ 1980 จากโครงการความช่วยเหลือทางทหารของสหรัฐอเมริกา เพื่อเสริมสร้างศักยภาพทางทหารในช่วงเวลาที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีความตึงเครียด รถถังรุ่นนี้ได้รับความนิยมจากทหารไทยด้วยความเรียบง่าย ทนทานและง่ายต่อการบำรุงรักษาต่างจากรถถังที่ซับซ้อนกว่าซึ่งต้องใช้โครงสร้างพื้นฐานที่มากกว่าในการซ่อมบำรุง แม้จะเป็นรถถังเก่าแต่ในปี 2026 หลายประเทศยังคงพัฒนาโครงการอัปเกรด M60A3 อยู่เช่นการติดตั้งเกราะระเบิด ปรับเปลี่ยนระบบควบคุมการยิงเป็นแบบดิจิทัล เพิ่มพลังเครื่องยนต์และติดตั้งระบบเครือข่ายสนามรบ ตัวอย่างเช่นบริษัท Elbit System ของอิสราเอลได้นำเสนอชุดอัปเกรด M60 ให้กลายเป็นรถถังยุคใหม่โดยเพิ่มเกราะป้องกันที่ดีกว่า ระบบกล้องดิจิทัลและกำลังเครื่องยนต์สูงถึง 1,000 แรงม้าถือเป็นทางเลือกที่ประหยัดสำหรับประเทศที่ไม่สามารถซื้อรถถังยุคใหม่อย่าง M1 Abrams หรือ Leopard 2 ได้ ยังมีแนวคิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่พยายามนำโดรนและระบบข้อมูลแบบเรียลไทม์มาเชื่อมต่อกับรถถังเก่าอย่าง M60 เพื่อให้สามารถวางแผนการรบได้ดีขึ้นในสนามรบยุคดิจิทัล แม้จะยังไม่เป็นรูปธรรมในประเทศไทย แต่อนาคตอาจได้เห็นการรบรับใช้รูปแบบนี้ อย่างไรก็ตาม M60A3 ก็ยังมีข้อจำกัดเช่นเกราะที่ล้าสมัย การไม่มีระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ รูปทรงของป้อมปืนที่สูงใหญ่และความเร็วที่จำกัดรวมถึงการสิ้นเปลืองน้ำมันสูงในสถานการณ์สงครามเต็มรูปแบบกับประเทศที่มีเทคโนโลยีขั้นสูง รถถังรุ่นนี้จะตกเป็นเป้าได้ง่าย แต่ในภารกิจแบบสงครามไม่สมมาตรภารกิจรักษาสันติภาพหรือการฝึกอบรม M60A3 ยังคงมีคุณค่าประวัติการรบที่ผ่านมาจากตะวันออกกลางถึงเอเชีย แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นและประสิทธิภาพของมันสำหรับประเทศไทย M60A3 ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถถังเก่าแต่คือสะพานที่เชื่อมโยงยุทธศาสตร์สงครามเย็นกับการรบยุคใหม่ เป็นรถที่ได้ฝึกฝนกำลังพลไทยมาหลายรุ่น และยังคงมีบทบาทในอนาคตต่อไป ในปี 2026 แม้ M60A3 จะไม่เป็นข่าวเด่นเหมือนรถถังรุ่นใหม่หรือขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง แต่ก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งวิศวกรรมทางทหารที่อยู่ยงคงกระพันสำหรับช่อง Battle Beasts Thailand การนำเสนอรถถังในตำนานแบบนี้คือการย้ำเตือนว่าเทคโนโลยีสงครามนั้นพัฒนาอยู่เสมอ และบางครั้งเครื่องจักรเก่าๆก็ยังคงมีที่ยืนในสนามรบยุคใหม่